แ <Billie S 1> บสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้าคพารครับร้านพริกเจ้าดังที่สุดในฝั่งคนนะครับอร่อยแล้วก็น้ำซีอิ๊วคันน้ำจิ้มเพอด็ดมากแล้วก็เป็นพริกแห้งเป็นเผ็ดเลยนะวันนี้จะให้น้องเส็จมากินที่เป็นเผ็ดครับเรามาดูน้ำจิ้มก่อนยิ่งยิ่งกว่ากระทะทองแดงอีกนะแม่เราจะให้เขาลาดไปเลยนะเพราะเดี๋ยวสองคนนี้จะไม่กินนะครับผมคนละห้าไม้เนาะ ต้มตอไหลทหมลราคาอวดพี่ไหนตรงน้ใคพี่ยอมเด่นนะคะไปซื้อน้ำเซเว่นนะคะเดี๋ยวเราตรงนี้เราก็กินก่อนลวกันแล้วก็เอ็มัมากเใช่ค่ะพี่เอเ่เละเอายี่สไม้ลาดเลยค่ะ คนละห้าไม้นะโอเคไหมนี่ก็คือคแบบยังไม่ปิดนะใช่ค่ะเอาคนละสิบไม้สิไม้เลยเหรอถ้าแบบกินไหวเหรอลูกไหวค่ะไอ้จิมมีขายเป็นกระป๋องแล้วเพราะว่ามันเด็ดจริงๆใช่อร่อยจริงๆนะใครเคย,เคยกินบ้างจงๆๆานะนแบบหอมที่กินกินคั่วมากทิ่เผานะครับหอมมากเราจะกินกันข้างทางเลยนะจิ่เป็นกับหอมเ็ลค่อนข้างกลัวนะเพราะปกติเราให้กินแบบแยกนะครับใช่ไม่จิ้มไม่จิ้มแต่วันนี้จะกินแบบ ให้เผ็ดไปเลยนะโอเคไหมอันนี้คนนี้น <tai> ่าจะกินไม่ไหวสวัสดีครับฝึกกินเผ็ดได้เยอะแล้วใช่เก่งแล้วนะคะเดี๋ยวรอลูกชิ้นมานะคะแล้วก็พี่อมเด็ดเอาน้ำ<ช> <ๆ S 1> มาด้วยค่ะ เอร์เบตนะเชอรกินได้ไหมลูกไม่ได้เรามาดูนะคะว่าเชอรเบตกินเก่งไหมแล้วแม่อุก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้เชอรเบตด้วยโอ้ยี่เบตพี่เบตพี่เบตไม่ดูตาด้วยหรือจในระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวนะคะลูกชิ้นยังไม่มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะพ่อเอ็มเนาะนี่ของพ่อเอ็มนะคะเอาเลยว้าวน่ากินจังเลยน่ากินไหมเย้เยเย้นะคะคะได้ได้ลูครัวกินแล้ว มาแล้วนะคะล้มเกือบมากเชเบ็ดเชเบ็ดมาแล้วค่ะทุกคนกินลูกชิ้นก่อนค่ะแสบไหมแสบมากแสบเบร์ไม่กล้าได้ไงลูกเอาที่มันบอกว่าน้อยที่สุดอ่ะไน่แน่ขอโดนหน่อยค่ะ นี่เอาพริกออกให้น้องได้ไหมอ่ะอ่ะเชเบย์น่ะอันนี้อ่ะค่ะเชเบย์อ่ะลูกมาเร็วๆอันนี้ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เอาหนีได้ค่ะให้อ้วนให้ละเชเบยค่ะอันนี้ค่ะน้ำน้ำจิ้มน้อยสุดละ อ่ะใช้มือใช้มือเถือจะกินได้ไหมทุกคนอืมอ,อ่ะพร้อมพร้อมอยังคะพร้อมหรือยังอยากให้แม่กินอันนี้นี่นะคะคลิปแบบไม่พร้อมกินเลยค่ะแม่กินอันนี้ด้วยไดหมน้าโอเคได้กล้ากินอะลปาล่าไปเลยห้ากินแล้วลูกเร็ว กินอะไรคะอบเนือดแลนี่ค่ะกินอะไรนะสรุปก็ไม่ผ่านเนาะก็าอยกกินไม่ได้เดี๋ยวเคี้ยวก่อนลูกอืมข้าแบบแก่มากเอาจริงมันเผ็ดมากเลยนะคะทุกคนรู้ไหมมึกคุกเผ็ดกว่านี้ดิใช่ เลี้ยไปลูกเลี้ยบผ่านไหมให้ผ่านไหมพ่อเอ็มเดี๋ยวแม่อูจะกินอันนี้นะ,ะนนใครจะกินอันนี้แต่แม่อูก,กินเองนะนลกลนะืนไหมกลืนไหม,มแม่อูยังไม่กินอันนี้เลยใครจะกินเอา้าอูนะเ้องเด็ดอ่ะพ่อเอ็มมาไหมเรียคนกลัวนะคะอร่อยนะลูก อนี่พ่อเอ็มกับแม่อูนะคะกินไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าชเวยก,กินต่อไหมกินได้ไหมกินไหมลูกกินไหมลูกสิ้นเนี่ยกินไหมคะไม่กินออมเด็กินไหมคะอยูออมเด็กกิน,กกนไหวไหม ไหวโอเคเดี okay. ๋ยวแม่อู้กับพ่อยังจะกินต่อเองนะคะนอ้องเชลเบ็กินไม่ไหวนะส่วนน้องเด็กก็กินได้อยู่โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเชอร์เบ็ดันนี่ด้วยค่ะเชอร์เบ็ดปันนี่ไม่ประสบความสำเร็จเลยวันนี้ไม่เก่งเลยเดี๋ยววันหน้าค่อยมาลองใหม่นะ โอเคค่ะ <Okay, S 2> บ๊ายบายค่ะโอ้ยไปเก่งเลยฮ่าฮ่า <laughs>